จากนั้นผมก็รีบขึ้นรถบัสคู่ใจเดินทางไปต่อกันยังจุดหมายที่หมู่บ้านโคกป่าฝางหมู่ที่สามตำบลปะโคอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายเพื่อเดินทางเข้าเยี่ยมชมกิจการกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านโคกป่าฝางซึ่งที่นี่เขามีการทำปลาอบรมควันหน้าตาออกมาจะน่ารับประทานขนาดไหนงานนี้ต้องพิสูจน์กันครับ ที่นี่ได้รับรางวัลหนองคายเบสด้วยนะครับโดยเป็นสุดยอดแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดคุณพี่พงศภัคอุณารักษ์เนี่ยนะครับซึ่งเขาเป็นประธานกลุ่มแห่งนี้พี่เขาเล่าให้ฟังว่าแต่เดิมทีที่หมู่บ้านแห่งนี้มีอาชีพกสิกรรมเลี้ยงไก่บนบ่อปลาแต่ปลาที่เลี้ยงนั้นกลับประสบกับปัญหาราคาต้นทุนการผลิตสูงขายได้ในราคาต่ำดังนั้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จึงได้รวมกลุ่มกันจัดตั้งกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านโคกป่าฝางขึ้นเพื่อแปรรูปอาหารจากเนื้อปลาแต่เนื่องจากทำไม่ต่อเนื่องจึงประสบกับปัญหาเงินทุนหมุนเวียน ต่อมาทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดหนองคายจึงได้เข้ามาให้การสนับสนุนและพัฒนาต่อยอดจนกลายมาเป็นสินค้าโอท็อปประจำตำบลแห่งนี้ครับ ปลาที่เอาเนื้อมาทำรมควันจำหน่ายนี้นะครับก็คือปลานวลจันทร์ซึ่งไม่ค่อยมีใครนิยมนำมารับประทานแต่ก็จำเป็นต้องเลี้ยงเอาไว้เพราะในบ่อนั้นเขาจะเลี้ยงปลานิลเป็นหลักส่วนเจ้าปลานวลจันทร์จะเลี้ยงควบคู่ไปด้วยเพื่อเป็นการบำบัดน้ำเสียทำให้ไม่ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำกันบ่อยๆแต่เมื่อขายปลานิลไปแล้วก็จะเหลือปลานวลจันทร์เพียบเลยทีเดียวครับจับมาแร่เป็นชิ้นเล็กๆหมักด้วยเครื่องปรุงรสสูตรพิเศษเฉพาะถิ่นให้เข้าที่แล้วเอาไปตากแห้งแบบเนื้อแดดเดียวและด้วยภูมิปัญญานี้เองครับที่ทำให้พี่ๆเขาภูมิใจกันเป็นอย่างมากที่ได้มีส่วนช่วยฟื้นฟูระบบทรัพยากรน้ำอย่างคุ้มค่าและพัฒนาเศรษฐกิจในชุมชนอย่างยั่งยืนควบคู่ไปด้วยจนประสบความสำเร็จกันทั่วหน้า ปลาอบรมควันของกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านโคกป่าฝางแห่งนี้จึงพลิกฟื้นชีวิตวิถีชุมชนให้กลับคืนมาอีกครั้งใครที่สนใจแวะไปหนองคายหรือพบเห็นปลาอบรมควันที่จำหน่ายกันทั่วภาคอีสานแล้วแล้วก็อย่าลืมช่วยคุณพี่เขาอุดหนุนกันด้วยนะครับ ขับรถกลับมาทางเดิมมุ่งหน้าเข้าสู่บ้านจอมแจ้งซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้วิถีชุมชนขึ้นชื่อของที่นี่หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงตัวอย่างเมืองน่าอยู่ของโลกวิถีชนบทไทยลาวธรรมชาติเย็นฉ่ำริมน้ำโขง เราเดินทางเข้ามาสู่ภายในบริเวณวัดธรรมรัตนากรก็ต้องประหลาดใจกับความอบอุ่นของคนที่นี่ครับเพราะเขามีพิธีต้อนรับต่างๆเริ่มต้นจากการผูกผ้าคาดเอวคล้องคอด้วยมาลัยดอกรักแล้วก็นั่งพักกันสักครู่พี่ๆเขาก็จะเริ่มบรรยายความพิเศษของที่นี่ให้เราฟังกันว่าวัฒนธรรมและวิถีชุมชนของที่นี่เริ่มต้นตั้งแต่ในปี สองพัน สามร้อยเก้าสิบเก้า ชาวบ้านไปมาหาสู่กันด้วยลำน้ำโขงเป็นสายหลัก เรือที่มาติดต่อค้าขายที่นี่มักจะจอดรอกันจนสว่างในช่วงฤดูแล้ง หรือรอกันจนรุ่งแจ้ง จึงเป็นที่มาของชื่อหมู่บ้าน ต่อมาจึงได้เพิ่มคำว่าจอมลงไป จึงได้กลายเป็นบ้านจอมแจ้งในทุกวันนี้
ในจังหวัดหนองคายนะครับมีเพียงไม่กี่ที่เท่านั้นหรอกครับที่จะมีป้ายที่บ่งบอกถึงคุณภาพของสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นจุดสำคัญในจังหวัดหนองคายนะครับซึ่งที่นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับที่ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญนะครับของจังหวัดหนองคายเลยก็ว่าได้ ที่นี่ครับคือบ้านจอมแจ้งนะครับซึ่งเป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีการใช้วิถีชีวิตอยู่อย่างชุมชนพอเพียงครับที่เข้มแข็งมากทีเดียว ด้วยวัฒนธรรมการใช้ชีวิตของประชาชน แล้วก็การอยู่ร่วมกันกับทางวัดและชุมชนนะครับก่อให้เกิดเป็นชุมชนที่เข้มแข็งมาอย่างยาวนาน จนในทุกวันนี้ครับ ทางชุมชนบ้านจอมแจ้งแห่งนี้นะครับที่ตำบลสีกายอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายแห่งนี้ได้รับให้แต่งตั้งให้เป็นศูนย์การเรียนรู้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการต่างๆทั้งด้านการส่งเสริมอาชีพ รวมถึงเป็นศูนย์วัฒนธรรมแห่งแรกๆของจังหวัดหนองคายแห่งนี้อีกด้วยครับ
ชมการสาธิตการแปรรูปอาหารต่างๆที่ขึ้นชื่อและไม่เหมือนใครของที่นี่ ใครจะรู้ครับว่าริมฝั่งโขงก็มีไข่เค็มที่อร่อยขึ้นชื่อไม่แพ้กับเมืองชายาของสุราษฎร์ธานี เพราะไข่เค็มที่นี่เขาใช้ไข่เป็ดเลี้ยงกันแบบพื้นบ้าน นำมาหมักกับเกลือสินเธาว์ที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น คลุกเคล้าให้เข้ากันกับดินจอมปลวก ที่เขาบอกว่าเป็นสูตรลับแห่งนี้มีที่นี่ที่เดียวในเมืองไทย เพราะไข่เค็มที่ได้จะมีความเหนียว หอม คงทน และละมุนลิ้น ด้วยรสชาติที่ไม่เหมือนไข่เค็มที่อื่นๆ แล้วจากนั้นก็จะนำมากลิ้งให้ทั่วกับขี้เถ้าสีเทาคุณภาพจากไม้ซางประจำหมู่บ้าน แล้วก็นำไปหมักให้เข้าที่นานอีกเจ็ดวัน จึงสามารถนำไปปรุงเป็นอาหาร จะรับประทานเป็นไข่ต้มเค็มหรือว่าจะทำเป็นไข่ดาว ก็อร่อยไม่แพ้กันทีเดียวครับ ตลอดเส้นทางนั้นก็มีแต่บ้านเรือนประชาชนที่ทำอาชีพเพาะปลูกกสิกรรมกันทั้งนั้น ทั้งเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่ มีระบบน้ำประปาหมู่บ้าน ดูวิธีการขั้นตอนทำปุ๋ยหมักชีวภาพกันอยู่นั่นเอง เพราะคนที่นี่เขาทำปุ๋ยหมักใส่ต้นไม้กันนะครับ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาสารเคมีใดๆ พืชผักที่นี่ถึงได้มีใบที่ดกหนาเขียวชอุ่มและก็งดงามดีเหลือเกิน ถ้าไม่เชื่อ ดูนี่สิครับ มะเขือเปราะที่คุณผู้ชมเคยเห็นนี่ชิดซ้ายไปเลยทีเดียว ลูกเท่าผลส้มขนาดนี้ นอกจากนี้ยังมีผักสวนครัวแบบไม่ต้องมีรั้วก็กินได้ ปลูกเรียงรายกันอยู่ทั่วทุกหน้าบ้านทุกครัวเรือน อาหารพื้นบ้านที่นี่เขาก็มีปลาเป็นหลักอยู่แล้ว ทานควบคู่กับผักใบเขียวแสนอร่อยน่ารับประทานที่ปลูกขึ้นมาเอง แถมมีประโยชน์ เพราะทุกชนิดนั้นเป็นสมุนไพรไทยด้วยกันแทบทั้งสิ้น ที่บอกว่าเมืองน่าอยู่อันดับเจ็ดของโลกก็คงจะไม่แปลกใจแล้วละครับ เดินออกมาอีกเพียงไม่กี่บ้านก็มาเจอกับกลุ่มสตรีแม่บ้านที่เขากำลังสาละวนคนเจ้าถั่วคั่วอยู่ในกระทะกันอยู่ ก็ไม่ใช่อะไรหรอกครับ นี่คือขนมถั่วตัดถั่วแก้ว ซึ่งเขานำเอาถั่วที่ปลูกขึ้นมาเอง มาแปรรูปเป็นของฝากก่อนกลับบ้าน ให้พวกเราได้ลงมือทำและชิมกันเอง รสชาตินี่หวานหอมถึงอกถึงใจแค่ไหน ดูคุณพี่คนนี้เอาเองละกันนะครับ นอกจากนี้ภายในหมู่บ้านเขาก็ยังมีกลุ่มแม่บ้านทอผ้าพื้นเมือง กลุ่มออมทรัพย์ กลุ่มเลี้ยงโคกระบือ รวมไปถึงกลุ่มเยาวชนอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านอีกด้วย อย่างที่บ้านนี้มีการจัดสอนการแสดงศิลปะพื้นบ้านให้กับเยาวชน ไว้สำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยว ซึ่งเดี๋ยวเราก็คงจะได้ชมกัน แต่ถ้าใครที่มาแล้วอยากจะมาพักผ่อนกันแบบยาวๆ ที่นี่เขาก็ยังต้อนรับทุกท่านด้วยหมู่บ้านโฮมสเตย์ไว้คอยบริการในราคาที่ถูกมากๆ พร้อมอาหารพื้นเมืองแสนอร่อยแบบครบวงจร สำหรับความภาคภูมิใจของคนที่นี่สูงสุด คือรางวัลโล่พระราชทาน จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในฐานะที่เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงตัวอย่าง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทำให้ชาวบ้านจอมแจ้งแห่งนี้เป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศเลยครับ และด้วยภูมิอากาศ สภาพแวดล้อม กิจกรรมนันทนาการและความปลอดภัย พรั่งพร้อมด้วยระบบสาธารณูปโภคอันครบครัน ตามทันเทคโนโลยี ทางนิตยสาร Modern Maturity ของสหรัฐอเมริกา จึงได้จัดให้จังหวัดหนองคายแห่งนี้ เป็นเมืองน่าอยู่อันดับเจ็ดของโลก สำหรับผู้ที่ต้องการพักผ่อนในระยะยาวครับ ปิดท้ายกันด้วยอาหารค่ำมื้อพิเศษสุดสำหรับคืนนี้ กับเมนูอาหารพื้นเมืองและวัฒนธรรมท้องถิ่นประจำหมู่บ้าน ด้วยการผูกข้อมือบายศรีสู่ขวัญ สะท้อนให้เห็นถึงเอกลักษณ์ และวิถีชนบทที่ยังมีลมหายใจ ดนตรีอีสานพื้นบ้าน ลำแคน การแสดงจากน้องๆเยาวชนในหมู่บ้านชุดต่างๆ ทำให้มื้อนี้ของเราทุกคน อิ่มล้นด้วยรสชาติชีวิต เป็นหมู่บ้านตัวอย่างเศรษฐกิจพอเพียง ที่เปี่ยมไปด้วยความสุขที่ไม่รู้จบจริงๆครับ ในวันพรุ่งนี้ครับเราจะพาไปนมัสการหลวงพ่อพระไสยแห่งวัดโพชัย พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดหนองคาย นครเวียงจันทร์สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว มุ่งหน้าเพื่อเดินทางไปยังเขื่อนน้ำงึมกันต่อครับ ในวันพรุ่งนี้กลับมาติดตามชมกันใหม่วันนี้พักกันแค่นี้ก่อนครับ